บ้านเกิดทับทิมอัญรินทร์สะบั้นรักผู้ชายพร้อมกัน2คน ลุ้นกันอยู่ไม่น้อยกับความสัมพันธ์ของนางเอกสาว ทับทิมอัญรินทร์กับนักร้องลูกทุ่งแซคชุมแพที่มีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่ซุ่มคบกัน และต้องเลิกรากันไปเพราะคุณแม่ไม่ปลื้ม แถมตอนนี้ทั้งคู่ก็ unfollow อินสตาแกรมกันไปแล้ว มีโอกาสเจอทับทิมก็ออกมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าว น้องเป็นแขกรับเชิญในรายการเลยได้มีโอกาสได้คุยกัน ปัดศึกษา บอกแค่เป็นการเจอกันในงาน การที่เรารู้จักกันมากขึ้นก็เป็นเรื่องปกติ โต้อีกฝ่ายจีบบอกเป็นการแซวกันในรายการมากกว่า ไม่มีการคุยกันส่วนตัวมีแค่เรื่องงาน เรื่อง unfollow บอกจริงๆ ตนเป็นแฟนคลับน้องมีหลายช่องทางให้ติดตามกันอยู่แล้ว โต้ซุ่มคบแล้วแม่ไม่ปลื้ม บอกยังไม่ได้คบเลย เรื่องที่อีกฝ่ายตามจีบก็ไม่ใช่ ยืนยันแค่แซวในรายการ หลังจากข่าวที่ได้ออกไปยังไม่ได้คุยกันเลย ย้ำเป็นพี่น้องกัน ก่อนหน้านี้มีข่าวกุ๊กกิ๊กกันเล่นเอาแฟนคลับลุ้นสัมพันธ์ระหว่างนางเอกสาว ทับทิมอัญรินทร์กับนักร้องลูกทุ่งแซคชุมแพว่าจะพัฒนาก้าวไปเป็นแฟนได้หรือไม่ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะแตกหักไปเรียบร้อย เพราะตอนนี้ทั้งคู่นั้นต่าง unfollow IG แล้ว ด้านแซคชุมแพก็ถึงขั้นโพสต์ status เศร้า อ้ายเจียมตัวเตรียมใจเสมอ บ่อยากสะเอะไปเป็นส่วนเกิน หลีกทางให้น้องก้าวเดินไปโลดขอให้เจ้าโชคดี พร้อมลงภาพเหม่อลอย ซึ่งก็บังเอิญเหลือเกินที่ไฮโซก้าวภาวิทสุปทีปมงคล ดีกรีนักเรียนนอกจบจากชิคาโก ผู้บริหารบริษัท Enterprise Media จำกัด รับจัดงานคอนเสิร์ตและอีเวนต์ใหญ่ๆ นักธุรกิจร้อยล้าน ที่เคยหอบดอกกุหลาบขาวช่อใหญ่ไปแสดงความยินดี กับทับทิมในงานแถลงข่าวมิสแกรนด์กรุงเทพ จนตกเป็นข่าวฮือฮา ได้โพสต์ภาพหอบดอกไม้ไปให้ทับทิมถึงบ้าน พร้อมแคปชั่นกำลังใจที่สำคัญ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพ่ายรักนักธุรกิจ จนต้องม้วนเสื่อกลับบ้านจริงๆหรือเปล่า จึงทำให้แซคชุมแพนั้นขึ้น status อ้ายเจียมตัวเจียมใจเสมอ และอย่างที่ทั้งสองได้ออกมาเคลียร์แล้วว่าเป็นเพียงพี่น้องร่วมงานกันเท่านั้น ไม่เคยมีอะไรในกอไผ่ ส่วนเรื่องสาวทับทิมกับไฮโซหนุ่มนั้น สาวทับทิมก็ไม่ได้มีการสานต่อความสัมพันธ์แต่อย่างใด แถมตอนนี้เจ้าตัวยังเผยสถานะโสดแบบตัวโตๆ มุ่งทำงานหาเงิน เรียกว่าเป็นนางเอกที่ทั้งเก่งและสวยมากๆเลยล่ะค่ะ น่าชื่นชมสุดๆ ก็ต้องตามกันต่อไปละค่ะว่าเรื่องหัวใจของสาวทับทิมนั้น จะมีโอกาสได้กลับมาเป็นสีชมพู ให้แฟนๆได้ฟูใจใจฟูกันอีกไหม และหนุ่มในอนาคตของสาวทับทิมนั้นจะเป็นใคร ต้องติดตามกันให้ดีๆเลยล่ะค่ะ